ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องของนโยบายรัฐบาลที่ซอยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินกันบ้างนะคะ ซึ่งรัฐบาลเพิ่นก็ได้ขยายเวลาในการตัดยอดปรับโครงสร้างหนี้กยศถึงวันที่ 24 พฤษภาคม ตอกย้ำนโยบายพัฒนาคนพัฒนาชาติค่ะ รัฐบาลเพิ่นได้ให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาหนี้ของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศค่ะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้รับการศึกษาเรียนจบมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ได้รับเงินจากการชำระหนี้นำมาส่งต่อโอกาสทางการศึกษาไปสู่รุ่นน้องรุ่นต่อๆไปค่ะ ซึ่งทางกยศเพิ่นก็ได้ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 ซึ่งเป็นการตัดลำดับการชำระหนี้ใหม่เป็นเงินต้นดอกเบี้ยเบี้ยปรับแทนแบบเดิมพร้อมลดอัตราเบี้ยปรับจากสูงสุดร้อยละ 18 เหลือเพียงร้อยละ 0.5 การคำนวณหนี้แบบใหม่นี่ก็ครอบคลุมคนกู้ประมาณ 3.5 ล้านรายค่ะ ซึ่งกยศเพิ่นก็ดำเนินการได้แล้วกว่า 2.3 ล้านราย หรือว่าคิดเป็นร้อยละ 70 ค่ะสำหรับลูกหนี้กยศที่ยังบ่ได้ลงทะเบียนหรือว่าดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ตามสิทธิ์ที่ได้รับทางกยศเพิ่นก็ได้ขยายระยะเวลาในการตัดยอดประจำเดือนพฤษภาคม 2568 จากเดิมเพิ่นตัดยอดในวันที่ 17 ก็ขยายออกไปเป็นตัดยอดวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ค่ะส่วนลูกหนี้กยศที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในระบบบันทึกเงินเดือนผ่านองค์กรนายจ้าง ก็จะต้องแจ้งให้นายจ้างได้ฮู้นำนะคะ เพื่อที่สิบ่ให้ถูกหักเงินเพิ่มอีก 3,000 บาทในเดือนนั้นค่ะ ส่วนผู้กู้ที่ยังมียอดค้างชำระแล้วก็ยังบ่ได้ติดต่อก็สามารถขอทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กยศนะคะก็ยังคงต้องแจ้งให้หักเงินเดือนเพิ่ม 3,000 บาทต่อบัญชีในเดือนพฤษภาคม 2568 และก็เดือนถัดไปนะคะ ต่อไปจนกว่าจะบ่มียอดค้างชำระก็ขอให้ผู้กู้ยืมชำระยอดหนี้ที่ค้างหรือว่าติดต่อขอเฮ็ดสัญญานะคะ ปรับโครงสร้างหนี้ออนไลน์ได้นะคะ ภายในวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นวันที่ครบกำหนดชำระของงวดปี 2568 ค่ะ